รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติตามแบบฉบับ Main Stand กับคอนเทนต์กีฬาสุด Exclusive มากมายที่ทุกคนจะได้เจอกันแบบนี้ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา สี่ทุ่มครึ่งที่ทาง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ค่ะ ก่อนที่ศึก MotoGP จะจัดแข่งขันขึ้นในบ้านเรา ขอพาทุกคนไปชมศึกซูเปอร์ไบค์อันดับหนึ่งของไทยเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลยค่ะ กับรายการ orbric Superbike Championship สนามปิดฤดูกาลสนามตัดสินแชมป์ประจำปี ซึ่งมีนักบิดจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาร่วมลงชิงชัยถึง สอง race ในสุดสัปดาห์เดียว และถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรายการค่ะ กับการดึง สาม ดาวบิดอันดับต้นๆของเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นฟิล์มรัฐภาควิไรโรจน์อดีตนักบิด โมโตทูคนแรกของไทย ตั้นเดชาไกรศาสตร์อดีตแชมป์เอเชียและออลเจแปนและสุดท้ายบอลสัวไทยแชมป์ซับร่วมชิงชัยในรุ่นใหญ่ในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทย รายการ orbric Superbike Championship สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สี่ ดวลความเร็วระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ โดยแข่งขันทั้งสิ้น สอง race ซึ่งหลังจบแข่งขันจะมีพิธี Champion Day มอบรางวัลและฉลองแชมป์ประจำปีของทุกรุ่นอย่างยิ่งใหญ่ สถานการณ์ลุ้นแชมป์ประจำปีก่อนการแข่งขันสนามสุดท้ายยังมีโอกาสพลิกผันอย่างมาก โดยในรุ่นใหญ่ที่สุดของไทย ซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์จ่าฝูงจาก Honda Racing Thailand คว้าชัยชนะมา สาม สนามติดต่อกัน มี เจ็ดสิบห้า คะแนน เหนือบอลจากกฤษแสวงสวัสดิ์จาก East เอ็น เจ ที Racing Team อันดับ สอง อยู่ สิบเก้า คะแนน อันดับ สาม เป็นของ ซี เค ชัยวิชิตนิสกุลจาก ที เอ็น พี Motorsport ตามหลัง สามสิบ คะแนน ส่วนแชมป์ภาสวิทย์ทิติวรารักษ์จาก Honda Racing Thailand รั้งอันดับ สี่ มี ยี่สิบ คะแนน ตามด้วยซุปอนุชานาคเจริญศรี อดีตแชมป์ประเทศไทยจากตาล Racing Connect ในอันดับ ห้า มีทั้งสิ้น สิบเอ็ด คะแนน ขณะเดียวกันในสนามสุดท้ายอาจเกิดจุดเปลี่ยนสำคัญจากการที่มีนักแข่งระดับตำนาน สาม คนร่วมแข่งขันด้วย นำโดยฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์ อดีตนักบิด Moto2 คนแรกของไทย ตั้นเดชาไกรศาสตร์ อดีตแชมป์เอเชีย และออลเจแปน รวมถึงบอลสุภชัยแช่มทรัพย์ ที่มีดีกรีไม่ต่างกัน โดยทั้ง สาม คนนี้จะลงดวลความเร็วในรุ่นซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ผลการ qualify ในรุ่นใหญ่อย่างซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ปรากฏว่าผู้ชนะ สาม สนามแรกอย่างชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์ยังคงหาตัวจับยากคว้า pole ไปครองด้วยเวลาต่อรอบ หนึ่งนาที สามสิบหกจุดสามหกแปด วินาที เหนืออดีตแชมป์เวิลด์ซูเปอร์สปอร์ตอย่างฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์ใน grid ที่ สอง ถึง ศูนย์จุดห้าหนึ่งห้า วินาที ส่วน grid ที่ สาม เป็นของจอมเก๋าอย่างตั้นเดชาไกรศาสตร์จาก Yamaha Thailand Racing Team ตามหลัง ศูนย์จุดห้าสี่แปด วินาที ด้าน ซี เค ชัยวิชิตนิสกุล นักบิดมากประสบการณ์จาก ที เอ็น พี Motorsport ได้ออกตัวจาก grid ที่ สี่ ตามหลัง หนึ่งจุดสองหนึ่งสี่ วินาที ขนาบข้างด้วยจอมเก๋าอีกคนที่ลงแข่งสนามนี้อย่างบอลสุภไทยแช่มทรัพย์จาก East เอ็น เจ ที Racing Team ใน grid ที่ ห้า ตามหลังเจ้าของโพ หนึ่งจุดห้าห้าเก้า วินาที
ใจจริงๆอะผมอยากกลับมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าอยากกลับมาในรูปแบบของ Test Rider หรือว่าช่วยกับทีม เรายิ่งได้รู้ว่าได้ได้ได้กลับมาจะมีโอกาสได้ลงแข่ง ผมก็รู้สึกดีใจ มากกว่านั้นอีก คือมันมันมันตื่นเต้น เพราะว่าล่าสุดที่ที่แข่งเนี่ยก็คือปี สองพันสิบห้า แต่ว่าผมก็มีโอกาสได้มาสนามนี้บ่อยๆ มันเป็นความเคยชินกับสนามแห่งนี้มากกว่า มันก็คือบ้านหลังหนึ่งของผมแหละ เพราะว่าผมก็รู้ทุกโค้งทุกลายแม่นหมดแล้ว เราแค่ปรับตัวกับรถแข่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่ารถเองทีมงานเองจาก Honda เขาก็มีมาตรฐานอยู่แล้ว ผมก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีครับ
ทางด้านการลุ้นแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รวมดาวดังระดับเอเชียไว้มากมาย ยังคงต้องตัดสินกันใน สอง race สุดท้าย โดยมุก มุกดาสารพืช นักบิดสาวจาก Honda Racing Thailand ที่เหมาชัยชนะ สาม race รวด รั้งจ่าฝูงมีทั้งสิ้น เจ็ดสิบห้า คะแนน เหนือ teammate อย่างนิวปนสรแก้วสนทิพย์เพียง สิบเก้า คะแนนด้านฟองคณาทัศน์ใจมั่น ตัวแปรสำคัญจาก Yamaha High Speed Racing Team รั้งอันดับ สาม ตามหลัง ยี่สิบสาม คะแนน ผล qualify ในรุ่นซุปเปอร์สปอร์ต หกร้อย ซีซี ซึ่งขับคั่นไปด้วยดาวบิดระดับเอเชีย ปรากฏว่ามุก มุกดาสารพืช คู่ชนะ สาม สนามแรกจาก Honda Racing Thailand ยังคงร้อนแรงคว้า pole ไปครองได้อีกด้วย ด้วยเวลา หนึ่งนาที สามสิบเก้าจุดเจ็ดแปดเจ็ด วินาที ขนาบข้างด้วย teammate รุ่นน้องอย่างนิวปนสรแก้วสนธิในอันดับ สอง ตามหลังเพียง ศูนย์จุดหนึ่งสองเก้า วินาที ขณะที่สแตมอภิวัฒน์วงธนานนท์ อดีตแชมป์เอเชียจาก Yamaha High Speed Racing Team ลงเบสนามนี้เป็นครั้งแรกของปี รั้ง grid ที่ สาม ตามหลัง ศูนย์จุดหกสามห้า วินาที
ก็จริงๆในปีนี้ภาพรวมก็เป็นไปตามที่ตั้งตั้งใจไว้นะครับคือเราไม่ได้มุ่งพัฒนาแต่รุ่นที่เป็นรุ่นระดับอาชีพอย่าง เอส บี วัน Pro หรือ เอส Pro อย่างเดียวนะครับปีนี้จะเห็นว่า race เนี่ยมันมีความหลากหลายก็สำหรับการพัฒนาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแน่นอนว่าเราก็คงยังมุ่งเน้นในเรื่องทำให้ race เนี่ยมีความสนุกแล้วก็แข่งขันที่สูสีมากขึ้นนะครับอย่างปีนี้เรื่องของการปรับกติกาเองก็ดีนะครับเราจะเห็นว่าอย่างรุ่นสต็อกเองตอนนี้เกมมันสนุกขึ้นมีความกระชับมากขึ้นนะครับแต่ว่าในบางรุ่นอาจจะเห็นว่ามันก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะครับตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของการปรับเรื่องของกฎกติกาอีกส่วนที่เราคงมุ่งเน้นในการพัฒนาก็คือการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับในปีหน้าเองเนี่ยเราเราคาดหวังว่าเราจะมีนักแข่งที่มีสีสันต่างๆเนี่ยร่วมทำการแข่งขันมากขึ้นก็คงเป็นเป็นประเด็นหลักที่เราจะมุ่งพัฒนาต่อไปสำหรับการแข่งขัน โอ อาร์ บี ไอ ซี Superbike นะครับ
สัปดาห์หน้ามาติดตามไฮไลท์การแข่งขันทั้ง สอง race ของสนามที่ สี่ สนามปิดฤดูกาลนะคะ กับ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบสาม รอติดตามกันได้เลยค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่ง และช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ กลับมาอีกครั้งแล้วค่ะ กับกิจกรรม Isuzu Play Sport Day สองพันยี่สิบสาม และครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของกล้วยเลยนะคะ ที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างที่ Beat Active by Tech บุรีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในกิจกรรม Isuzu Play Sport Day สองพันยี่สิบสาม ที่ Beat Active by Tech บุรีนั่นเองค่ะ และกล้วยก็อยู่ทีมสีขาวด้วย วันนี้จะมาแข่งกีฬากัน บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวตามกล้วยไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องชนะแน่นอน เฮ้อ ยู
สำหรับกิจกรรม Isuzu Press Sports Day สองพันยี่สิบสาม หรือกีฬาสามัคคี Isuzu สื่อมวลชน เป็นกิจกรรมที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่าง Isuzu และสื่อมวลชน ผ่านการเล่นกีฬาร่วมกันเพื่อสุขภาพที่ดี โดยใช้กิจกรรมที่น่าตื่นเต้นหลากหลายของ Beat Active ซึ่งเป็น sport complex แบบ indoor แห่งใหม่ล่าสุดของประเทศไทย โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก มีการแบ่งทีมตามสี ซึ่งกล้วยได้อยู่ทีมสีขาวก่อนที่จะเริ่มเล่นกีฬากันนั้นก็ต้องมีการ warm up กันก่อนค่ะ ซึ่งไม่รู้วันนี้จะแพ้หรือชนะ แต่จะสู้ให้เต็มที่ค่ะ
หลังจากพิธีเปิดเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาชมการแข่งขันกีฬาระหว่างทีมผู้บริหารจากบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัด กับทีมสื่อมวลชนอาวุโสกันค่ะ มาดูกันว่าทีมไหนจะชนะ ไปชมกันเลย
เริ่มต้นกิจกรรมด้วยการแข่งขันกีฬาสามัคคีอิซูซุสื่อมวลชน ระหว่างทีมผู้บริหารจากบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัด และทีมสื่อมวลชนอาวุโสด้วยกีฬาสามประเภท กอล์ฟ ฟุตบอล และบาสเกตบอล ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน โดยผลการแข่งขันทีมสื่อมวลชนอาวุโสสามารถเอาชนะทีมผู้บริหารไปได้ เรียกว่าเก๋าเกมจริงๆเลยล่ะค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับสื่อมวลชนอาวุโสด้วยนะคะ ที่เอาชนะไปได้ค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาของทีมสีขาวที่จะลงแข่งขันกีฬากันแล้ว เริ่มจากฟุตบอลก่อนเลย โอ้สนุกกันมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปวู้
ถึงเวลาของสื่อมวลชนอย่างกล้วยจะได้แข่งกีฬากันบ้างแล้วล่ะค่ะ โดยการแข่งขันจะมีทั้งหมด เจ็ด ฐานด้วยกัน พวกเราทีมสีขาวเริ่มจากการเตะบอลก่อนเลย เปิดมาฐานแรกยังงงๆหาความสามัคคีไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ เตะไม่มีทิศทางกันเลยค่ะ เดี๋ยวต้องวางแผนในฐานที่สองกันใหม่
ตรงนี้เรียกว่า Flying Space ค่ะ ทีมสีขาวเนี่ยจะต้องช่วยกันทำให้ได้คะแนนมากที่สุดในการเอาลูกบอลเนี่ยใส่ลงไปในถัง มาดูกันว่าจะได้คะแนนแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ฐานที่สองโรยตัวลงมาแล้วเก็บคะแนนด้วยการใส่ลูกบอลลงไปในถังที่มีคะแนนแตกต่างกัน ทีมสีขาวเริ่มสามัคคีขึ้นมาแล้ว มีการวางตำแหน่งหน้าที่กัน แต่ยังไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าลูกบอลไปอยู่ในถังที่มีคะแนนน้อยทั้งนั้นเลย
มาถึงการชูสบาสกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่คือ Beat the Hoop นั่นเองนะคะ มาดูกันว่าทีมสีขาวเนี่ยจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ ไปดูกันเลย ไปลุยกันเลย
ฐานที่สามโยนบาสเก็บแต้มเช่นเดียวกัน พวกเราเริ่มมีทริคเล็กๆน้อยๆกันแล้วค่ะ ไม่เน้นเก็บแต้มใหญ่ เน้นโยนให้ลงห่วงให้มากที่สุดค่ะ ฐานที่สี่ Augmented Wall ปีนผาเก็บแต้ม เกมที่เราต้องเล่นเกมก็คือเป็นเกม Bubble นะคะ ถ้ามีทริคดีๆเนี่ยเราจะได้คะแนนเยอะมากๆเลย ซึ่งทีมสีขาวของกล้วยก็ทำคะแนนไปได้ถึง สี่หมื่น คะแนนกันเลยทีเดียวสุดยอดมาก ฐานที่ห้าเป็นเรื่องของความว่องไวในการทำแต้ม จะต้องแข่งพร้อมกันสองทีม ทีมสีขาวได้แข่งกับทีมสีม่วง แข่งกันโยนบอลทำแต้ม ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าหวาดเสียวสุดๆค่ะ ทั้งต้องเร็วต้องทำคะแนนต้องป้องกันบอลฝั่งตรงข้าม กล้วยกรี๊ดเชียร์จนเหนื่อยเลยล่ะค่ะ ฐานที่หกยังคงต้องแข่งกับทีมอื่น ทีมสีขาวแข่งกับทีมสีชมพู เกมนี้เราต้องบวกเลขให้ไวแล้วโยนลูกบอลไปที่คำตอบที่ถูกต้อง เป็นเกมที่ชลมุนวุ่นวายมากๆ แต่ว่าก็สูสีกันสุดๆเลยล่ะค่ะ ฐานที่เจ็ดเรามาเล่นเกมกับ อิซูซุกัน เป็นเกมโยนขวดน้ำ ถ้าโยนได้ให้นำไปวางไว้ในรถ The New Mu X ซึ่งแต่ละจุดก็จะมีคะแนนแตกต่างกันค่ะ ผลสรุปการแข่งขันกีฬาอีซูซุสื่อมวลชน เรียกว่าเป็นช่วงที่ลุ้นที่สุด เหมือนกำลังแข่งทีมชาติเลยแหละค่ะ ซึ่งทีมกล้วยทีมสีขาวได้รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งหรือที่สองนั่นเอง ตอนแรกคิดว่าจะเป็น the winner ซะแล้ว แต่ไม่ว่าจะได้ลำดับที่เท่าไหร่ กิจกรรม Isuzu Press Sports Day สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้คือสนุกมากๆ ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดด้วยนะคะ
กิจกรรมวันนี้สนุกมากทุกคนวันนี้นะคะ ทีมกล้วยทีมสีขาวก็คือได้ที่สองค่ะ แล้วคือของแน่นมากเลย ต้องขอขอบคุณอีซูซุด้วยนะคะ ที่จัดกิจกรรมสนุกๆแบบนี้กับ Isuzu Press Sports Day สองพันยี่สิบสาม ครั้งหน้าเนี่ยเราจะเจอกับกิจกรรมอะไรรอติดตามได้เลยค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่นึงค่ะ มาถึง อี พี สุดท้ายกับบทสัมภาษณ์สุด Exclusive กับนักเตะหนุ่มทรงนายแบบกับน้องสยามแยบ นักฟุตบอลลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย สิบเก้า ปีจากสโมสรโปลิศเทโรค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยถึงเป้าหมายในเส้นทางลูกหนังของน้องกันต่อค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
แม้ว่าในตอนนี้สยามแยบนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย สิบเก้า ปียังคงปักหลักค้าแข้งในสีเสื้อของทัพมังกรโล่เงินโปลิศเทโร เอฟ ซี แต่ว่าเจ้าตัวยังคงตั้งหน้าตั้งตาไล่ตามความฝันคือการได้ไปโชว์ฝีเท้าที่ต่างแดน แม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลาพัฒนาฝีเท้าก็ตาม ซึ่งเจ้าตัวได้เป็นหนึ่งในนักเตะของ เอฟ ซี Bayern Munich Under สิบเก้า World Squad สองพันยี่สิบสอง มา สอง ซีซั่นแล้วซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นการรวมนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นจากทั่วโลกหลายเชื้อชาติมาเข้าร่วมทำการฝึกซ้อม เพื่อต่อยอดสู่การเป็นนักเตะในระดับท็อปของโลก ซึ่งมีรอยมาคายอดีตตำนานดาวยิงชาวดัชนั่งเก้าอี้เฮดโค้ชของโปรเจกต์นี้ทำให้สยามพัฒนาฝีเท้าไปอีกขั้น ภายใต้มาตรฐานฟุตบอลระดับโลกจากสโมสรไบเยิร์นมิวนิกรวมถึงยังได้ใกล้ชิดกับนักเตะชุดใหญ่ของเสือใต้อีกด้วย ซึ่งตำแหน่งที่เขาได้รับมอบหมายจากที่นี่คือกองกลางตัวรุก และได้สวมใส่เสื้อเบอร์สิบให้กับทีม
ตอนไปไบเ i ร์นก็ผมอยู่โปลิศเทโรแล้วครับตอนไปไบเ i ร์นนะครับมันไปปีที่แล้วกับปีนี้ครับ ผมก็คิดว่าไบเ i ร์นเป็น ทีมที่เก่งสุดที่ผมเคยเล่นกับใช่ครับมันระบบที่นั่นการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ การสไตล์การเล่นของเขา การ professional ของเขามันมันแบบมันสูงมากเลยครับมัน amazing จริงๆครับตอนผมไปที่โน่นผมก็รู้สึกว่า up ตัวได้เยอะ เพราะว่าผมก็อยู่กับโค้ชที่แบบมีชื่อเสียงในเอ่อในในในฟุตบอลนะครับรอย แมคเคย์มาร์ตินเดเมเชส ผมก็ซ้อมอยู่ใกล้แมนวลนอยเออร์จูโปโมติงจามามูเซียล่าผมก็ใช้ทุกวันกับเขาอยู่แล้วผมก็เห็นเขาว่าแบบอันนี้เป็นนักฟุตบอลนำรอบโลกตอนผม ไปซ้อมกับ ยู ยี่สิบสาม ไบเอิร์นผมก็ได้ซ้อมกับบางนักเตะที่อยู่ในชุดใหญ่ครับการฝึกซ้อมก็แบบ ตอน ตอนเขาเหยียบบนสนามแบบทุกอย่างเดินจริงจังมันเป็นงานของเขาอะครับเขาจะทำทุกอย่างที่แบบ intensity ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เข้าบอลหนัก ทุก pass ต้องต้องมี firm ต้องต้องมี speed บอลดีครับผมแบบเขาจะใส่ uh, how to say detail in every in every detail
อีกหนึ่งความฝันของสยามนั่นก็คือการได้เล่นให้กับทีมชาติไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษเคยติดชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบเก้า และถูกเรียกตัวเป็นหนึ่งใน สามสิบ รายชื่อเข้าแคมป์ทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ที่มีซาบาดอร์ บาเลโร กาเซีย เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน แม้ว่าล่าสุดจะไม่มีชื่อลุยศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ที่หางโจวประเทศจีนก็ตาม แต่ด้วยฟอร์มการเล่นให้สโมสรโปลิสเทโรในช่วงที่ผ่านมาทำให้แฟนบอลต่างพูดถึงกองหน้าตัวใหญ่ที่มีความแข็งแกร่งรวดเร็ว ซึ่งก็มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว
ยู สิบห้า ผมก็เคยเล่นแล้วกับ ยู สิบเก้า แคมป์ผมก็เคยไปเล่นแล้วกับตอนผมไปเล่นผมก็รู้สึกว่าผมเล่นได้ผมก็หวังไว้ผมได้เล่น ยู ยี่สิบสาม เหมือนกันครับ ผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นสไตล์การเหมือนโรนัลโดหรือเอเดนฮาซาร์ดหรือเนย์มาร์อะไรเนี้ยครับผมชอบชอบไปกับบอลนะครับ ชอบเลี้ยงบอลชอบอะไรนี้ครับชอบครีเอทีฟ
ในไทยลีกฤดูกาลนี้สยามแยบกับหมายเลข สิบเจ็ด บนเสื้อได้รับโอกาสและความไว้วางใจจากโค้ชอ้นรังสรรค์ส่งลงสนามล่าตะข่ายทุกนัดทำให้เห็นได้ว่าดาวยิงลูกครึ่งไทยอังกฤษเริ่มจะปรับตัวให้เข้ากับเกมในไทยลีกได้แล้ว และเชื่อได้เลยว่าเฮดโค้ชมังกรโล่เงินคนนี้กำลังเจียระไนเพชรเม็ดนี้ให้ส่องสว่างมากยิ่งขึ้น จากที่เคยปั้นและส่งนักเตะในสังกัดติดธงมาแล้วหลายคน และคิวต่อไปอาจจะเป็นสยามแยบก็ได้
ฤดูกาลนี้ผมก็อยาก เป้าหมายก็เป็นแบบให้เล่นให้เยอะขึ้นให้ลงไปตอนตอนลงไปก็ทำแบบประสบการณ์ให้ดียิงประตูเยอะขึ้นได้ assist เยอะขึ้น กับผมก็อยากแบบใช่จริงๆผมก็อยากลงไปยิงยิงประตูให้เยอะครับให้โชว์ทุกคนว่าผมทำอะไรได้บนสนามผมมี skill อะไรสไตล์การเล่นกับผมผมอยากโชว์ ผมก็ขอแฟนบอลทุกคนให้ติดตามผมกับ Police Tero ฤดูกาลนี้กับต่อไปนะครับ กับขอเข้ามาเชียร์ที่สนามบุญญจินดา ถ้ามีเวลากับสนุกแน่นอนครับ ก็ ไอ จี ผม siam underscore yap ครับ แค่นั้นครับ
ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องสยามแยบ นักเตะดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย สิบเก้า ปี ที่เล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าหรือปีก ที่มีสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ดุดันแข็งแกร่ง แต่ว่าอายุยังน้อยอยู่เลยค่ะ ก็ขอให้น้องสยามแยบนะคะ พัฒนาฝีเท้าของตัวเองต่อไป เพื่อเป็นกำลังสำคัญในทัพช้างศึกไทยในอนาคตต่อไปค่ะ พี่กล้วยก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องสยามแยบทำตามความฝันได้สำเร็จนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Motor Stand แล้วค่ะ กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งที่ช่อง เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ